นะครับตัวนี้ก็คือเป็นตัวดูดเครื่องดูดฝุ่นตัวใหม่นะฮะซึ่งมีกำลังเสียงซึ่งเบากว่าจุดที่เรามีขายนะตอนนี้ นะฮะซึ่งตัวนี้มันจะดีอย่างหนึ่งก็คือมันจะมี cleaning ในตัว cleaning ก็คือทำความสะอาดไอตัวกรองอากาศที่ออกไปแล้วให้มันสะอาด เพราะเวลามันมีฝุ่น ละเอียดมากๆ ซึ่งเป่าออกไปแล้วเนี่ยมันจะไปติดตามผนังเกี่ยวกับตัวอากาศ ถ้าเป็นถุงก็จะไปติดตามถุงผ้าทำให้อากาศมันออกไม่สะดวกพอออกไม่สะดวกปุ๊บทำให้การอากาศที่ดูดเข้ามาก็ช้าลง มันก็เลยทำให้ปัญหาว่าแรงดูดตกไปนะฮะจะเห็นมันใหม่ๆมันจะดูดดีใช้ไปสักพักหนึ่งแรงดูดจะถูกตกลงไปก็เนื่องจากไอ้ตัวไส้กรองตัวนี้มันตัน แต่ถ้าเป็นถุงผ้ามันก็จะตัน แต่ว่าไอ้ไส้กรองตัวนี้เขาทำไมมีถุงแบบนี้ออกมาให้เราเราจะเห็นว่าด้านบนเห็นไหมครับ ด้านบนมันจะมีโบแล้วมีถังเก็บลม ถังเก็บลมเพื่อปริมาตรของเวลา เราใช้ไปสักพักหนึ่งเราจะตั้งเวลาว่าจะให้เขาทำงานแบบ cleaning ตอนไหน ใช้เวลาเท่าไหร่ เวลามัน cleaning ก็คือมันจะเป่าจากข้างในออก เพราะว่าเป่าจากข้างในออกทำให้ฝุ่นที่เกาะพวกนี้มันจะกระจายออก มันจะเหลือถุงที่สะอาด พอถุงที่สะอาดปุ๊บการทำงานก็จะมีประสิทธิภาพคือการดูดก็จะ flow พอ flow ทำให้การที่เข้ามาก็จะ flow ตามไปด้วย มันจะไม่มีแรงต้าน ถ้าเกิดตรงนี้แรง flow ไม่ดีไอ้ทางนู้นก็จะถูก drop ลงอากาศเข้ามาก็จะน้อยลง แต่มาถึงตรงนี้เสร็จคุณจะเห็นว่าตรงนี้ถังเป็นถังใหญ่ไอ้ตัวเนี้ยมันจะไปเฉพาะ ฝุ่นละเอียดนะครับ จะมีฝุ่นหยาบนิดหน่อยคำว่าฝุ่นตอนนี้มาถึงฝุ่นหยาบฝุ่นที่มันใหญ่ขึ้น ตัวเนี้ยมันมีมวลอากาศที่มันมีกว้างขึ้นใบพัดที่มันหมุน เพราะฉะนั้นเวลามันสะบัดมาแรงกว้างขึ้นเนี่ย มันจะทำให้อากาศที่มันเข้ามาเนี่ย มีกำลังที่อ่อนลง กำลังที่อ่อนลงเพราะมันจำนวนที่มันกว้างขึ้น คือพื้นที่มันกว้างขึ้น พอที่อ่อนลงมัน ฝุ่นที่มีน้ำหนักมันจะตกลงมาด้านล่าง มันจะตกลงมาทำล่างให้เราทำความเก็บ อันนี้คือการทำหลักการทำงานของเขาครับ
ข้อดี รุ่นที่เป็นแคปซูลกับอันนี้ยังมีหนึ่งเสียงเบากว่า
ตัวนี้ที่เราวัดค่าเสียงที่อยู่ในโรงงานเราจะไม่ถึง100เดซิเบลจะไม่ถึง100จะอยู่ที่98เดซิเบลที่เราวัดเสียงนะฮะที่เราวัดได้ ซึ่งจะต่างจากไอ้ตัวที่เราทำที่เราใช้อยู่
แล้วก็
ตอนนี้เราทำค่าวัดเรียบร้อยแล้ว ครับ
มีอะไรอีกไหม
ก็ไม่มี อันนี้ประสิทธิภาพดี
ไม่ <laughs> มีแถมอันนี้ใช่ไหม
แถมนี้ต้องดูที่ว่าลูกค้าตรงนี้แถมว่าลูกค้าเนี่ยจะไปใช้งานอย่างไรนะครับ อาจจะมีแบบท่อใหญ่ลูกค้าจะไปใช้กี่จุด อันเนี้ยเราอยู่ที่ลูกค้าต้องเลือก
อ๋อโอเค แล้วก็มีสวิตช์พร้อม
ตัวนี้ควบคุมตัวนี้จะเป็น magnetic ก็คือจะช่วย safety นะแต่ไม่ได้ถึงว่า 100%มันจะมี overload ตัดในเรื่องมอเตอร์มันมีปัญหา แต่มันจะช่วยลดได้บางส่วน ไม่ถึงขนาด 100%
มันมีข้อต่อเพิ่มอีกอันหนึ่ง